ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพาสิพามาเบิ่งเลขเด็ดเลขมงคล นะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับวันที่สิบหกมิถุนายนหกหกนะครับเนาะ เลขเด็ดเลขมงคล ครับบนล่าง สามกับห้าเน้นที่สาม กับมาสามตะไอมา สามศูนย์ เอฟ ซี จับคู่บ่ถึกเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าเลขวิ่งเลขนั่นก็ยังว่าใส่ได้อยู่นะครับ เอฟ ซี ครับ จับคู่มีสามห้าสามหกสามเก้า เลขออกสามศูนย์ล่างเนาะครับเนาะ ครับ เอางวดนี้งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม เอฟ ซี พอแต่ภาพมันติดตามต่ออีก นะครับเพื่อไป จังโศกเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าเลขเพิ่นก็ให้มาอย่างละสามหางก็ถือว่าบ่บ่หลายนะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ครับวันที่สิบหกเนี่ยพอเตรียมภาพมาโอ้วันที่หนึ่งกรกฎาคมตามต่อนะครับเนาะเลขเด็ดเลขมงคลนะครับ สิบหก โอ้หนึ่งตัวนะโอ้แต่งมาลืมหนึ่งกค หกหก ครับ เลขเด็ด เลขเด่นเลขมงคลนะครับ ชัดเจนบ่ครับ ชัดเจนนะครับเนาะเลขเด่น เลขมงคล นะครับ บนล่างคือเก่านะ เอฟ ซี บนล่าง เดี๋ยวเตรียมเบิ่งกัน ครับสี่กับสาม วันนี้เด่นเด่นที่สี่นะครับ ชัดเจนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับมาเบิ่งจับคู่เนาะครับ สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า ครับสามหางคือเก่า นี่คือหลักสี่เนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งหลักสาม สามหก สามเจ็ด สามเก้า ครับ ก็มีเลขสามตัวมาคือเก่า เอฟ ซี สังเกตเป็นตัวเด่นมันนะครับเด้องวดที่ผ่านมาก็ให้เด่น เด่นที่สามเนาะครับเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้า วันนี้ก็ขอให้มันจับคู่เข้าเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับมาเบิ่งเลขสามตัวเลขสามตัว หก หกสามเจ็ด สามสี่หก เจ็ด สี่ หก ครับ นี่ ตัวส่วนหลักสามเข้ามาเข้าออกเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ มีสามหกสามเจ็ดสามเก้าเนาะครับเนาะ ครับส่วนตัวเน้นเพิ่นกะเน้นที่สี่ มีสี่หกเนาะ เอฟ ซี เนาะเตรียมก็สามหางหนึ่ง ก็บ่เน้นให้ละครับ ครับมักตัวใดก็ พิจารณาเมื่อเอาเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ขอให้มันจับคู่เขาปังๆในแม่งวดนี้เนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อทีมงาน ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เนาะครับเนาะเลขเด่นเลขมงคล หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ บนล่างนะครับบนล่างสี่กับสามเน้นที่สี่ ครับจับคู่สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า ครับส่วนเลขสามตัวก็หก สามเจ็ด สามสี่หก เจ็ดสี่หกนะครับเนาะ เอามักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็จะได้ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมขอยืนยันคำเก่านะครับเด้อ เออมักตัวใดชอบตัวใดก็ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ ครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเนาะ ครับเอางวดที่ผ่านมาไก่วิ่งสามกับห้านะพอเตรียมให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเข้าแตะเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับ เอางวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆอีก ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแน่ครับเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม